สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยว ก่อนที่จะ ไปปลดล็อก วันนี้ลูกศิษย์มาก็ขอบรรยายธรรมหน่อยฮะ สักหน่อยหนึ่ง ทำคลิป เพราะวันนี้ผมต้องไปดูที่ น่าจะถมเสร็จแล้วแต่รอปรับหน้าดินนะฮะที่เทพสถิต เดี๋ยวรอคุณเพนมานะฮะเดือนพฤศจิกเดือนธันวา ก็จะไปทำที่สกลนะฮะ นะครับรอคุณเพนมา จากเมืองนอกก่อนโอเค วันนี้ก็ หัวข้อธรรมก็ไม่มีอะไรนะฮะ ผมก็พูดมาซ้ำๆซากๆกันแล้ว ธรรมะผมมันแหวกแนวนะฮะ ถ้าคนไม่ถึงจริงๆเนี่ยจะไม่รู้หรอก ผมจะบอกเลย คนคนนั้นต้องหลุดพ้นจริงๆถึงจะรู้ว่า ผมพูดเรื่องอะไร ถ้าคนไม่รู้ จะมองไม่เห็นว่านี่คือสัจธรรม นะนี่คือธรรมะแก่นของมันเลย นะฮะ เพราะทำไมคนถึงเข้าไม่ถึงธรรม เพราะเขาหลงอยู่ในโลกิยะนะฮะ โลกิยะ เขาหลงอยู่ในโลกิยะ หลงอยู่ในโลกิยะอยู่ก็เลยจะ ยังไม่เห็นโลกุตระนะ โลกของโลกิยะเนี่ยมันปรุงแต่งทุกเรื่องนะฮะถ้าเราคล้องอยู่ในนั้นเราติดอยู่ในนั้นก็เป็นวัฏฏะ วังวนนะฮะ โลกของโลกุตระเนี่ยมันอยู่เหนือโลกิยะ เราแค่ใช้โลกิยะโลกิยะมันเป็นเรื่องสมมุติ นะฮะ มันอยู่สูงกว่านั้นอีก เพราะฉะนั้นการที่คุณจะพลิกจิต นะฮะ วิมุตติหลุดพ้นออกมาจากตรงนั้นจากโลกิยะคุณต้องเกิดปัญญาชนิดหนึ่ง นะฮะ เขาเรียกว่าการบรรลุธรรมการเข้าใจ แบบครั้งเดียวก็ได้หรือค่อยๆเคลียร์ตัวเอง ตามฟังคลิปผมนี่แหละ ใครที่ไม่มีกำลังปัญญาพอที่จะพลิกออกมาได้ก็ ต้องตามฟังคลิปผมนะ เมื่อฟังแล้วก็ยังไม่เกียร์ไม่เกส บางคนที่มาปลดล็อกกับผมบอกว่าอาจารย์ตอนฟังอาจารย์เนี่ยหลายๆอย่าง ที่มันยังคลุมเครือยังไม่เข้าใจแต่พอเห็นอาจารย์ชี้ทางชี้ลงภายในอธิบายให้เห็น ชี้ให้เห็นต่อหน้าต่อตาเนี่ย มันเข้าใจ มันเริ่มเห็นทาง ก็ใช่เนี่ยเพราะธรรมะผมไร้รูปแบบ มันเหมือนการรักษาคนไข้ ผมจะรักษาไปตามอาการ คนไข้มีโรคไม่เหมือนกันนะ ผมบอกว่าผมตรัสรู้แค่นั้นแหละใครจะคิดยังไงก็ช่าง ตรัสรู้โภคียธรรม ผมรู้เส้นทางทั้งหมด ผมก็แค่ชี้หนทางให้คุณเกิดปัญญา ผมจะดึงตัวปัญญาของคุณออกมาแต่คุณต้องมีสติสมาธิในการฟัง หัวข้อเดี๋ยวผมขออ่านหัวข้อหน่อย คนที่มาปลดล็อกเปิดดวงปัญญากับผม ผมก็จะสอนให้เห็นขันธ์ห้าอายตนะหก <coughs> ให้รู้จักสติสมาธิที่ถูกต้องนะฮะให้รู้จักมรรค เพื่อเห็นแจ้ง แล้วถึงจะเป็นอิสระหลุดพ้นจากมโนวิญญาณไม่ใช่มาเอาสัญญา ที่ผมสอนแล้วเอาไปปรุงแต่งเป็นความรู้ของตน แล้วหลง นะฮะหลงรู้ความรู้ตัวนั้น นะครับ ผมไม่ได้สอนแบบนั้นนะฮะ มีคนมาฟังผมแล้วก็เก็บเอาคำพูดของผมไป เอาไปเป็นสัญญาเอาไปพูดในธรรมะ ทำไมผมถึงบอกอย่างนั้น ความรู้ทั้งหลายนะฮะมันคือมานะมันขวางกั้นการบรรลุธรรมขวางกั้นปัญญาที่แท้จริงนะฮะ ไอ้ความรู้ของเรานี่แหละ ผมบอกว่าผมไม่รู้อะไรเลยแต่ผมรู้ทุกอย่างผมรู้ตามเหตุปัจจัยนะฮะ ผมไม่จำอะไรผมไม่คิดอะไร แต่มันมีความคิดความจำ อยู่นะฮะ งงไหมล่ะ นี่คือปริศนาธรรม มันมีไอ้โง่คนหนึ่ง <laughs> มาดูคลิปผมเมื่อวาน มันบอก เทียนลูกศิษย์ พาอาจารย์ไปอาจารย์วิปลาสแล้วพาอาจารย์ไปรักทัวมึงอ่ะ มึงยังไม่เห็นตัวปรุงแต่งของมึงเลยโง่เอ้ย ผมบอก มึงตามเกมกูไม่ทันหรอก <laughs> คนบนโลกแบบเนี้ยถ้าไม่ฟังผมสงบ มีสติสมาธิในการฟัง คนพวกนี้มันจะตามเกมผมไม่ทันเพราะธรรมะผมไร้รูปแบบคำพูดผมไม่มีจุดหยุดนิ่ง นะฮะผมพูดสเปะสปะไปเรื่อย กันไอ้พวกก๊อปปี้เนี่ย นะครับ คนที่จะมา ถ้าไม่มา เห็นว่าอาจารย์สอนเรื่องอะไรไม่ยอมหมดจิตหมดใจไม่มั่นคงเนี่ยไม่มีทาง ที่จะรับรู้ว่าผมสื่อเรื่องอะไร เพราะผมจะทำตัวแบบ พูดธรรมะไปขำไป ขี้โม้ขี้คุยไป ให้พวกมึงเห็นความรู้สึกนึกคิดของพวกมึง นี่ไง <laughs> ถ้ามึงชอบหวานๆชอบสตอรี่เนี่ย นู่น เยอะแยะ นะ นักธรรมผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด ผมจะบอก พวกนั้นนะสัญญาทั้งนั้นเนี่ย แค่รู้จำมา หลงสัญญาแล้วอยากสอนธรรมะอยากเอามานั่งเล่า อวดความรู้ของตัวเองผมบอกผมไม่มีความรู้อะไร ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นเรื่องสมมุติปรุงแต่งขึ้นมาชั่วขณะแล้วก็ดับไป พวกคุณยังไม่เห็นมันหรอก ยังไม่หลุดพ้นออกจากอาสวะ ทั้งหลายเหล่านี้เลย สิ่งเหล่านี้มันแค่อาศัยใช้ไปนะฮะ มันไม่เที่ยง เดิมทีมันไม่ได้มีอะไร อย่างที่คุณคิดหรอก เหมือนผมเนี่ยผมก็ไม่ได้มีอะไรคุณก็ปรุงแต่งเพราะคุณไม่พอใจผมหรือพอใจผมนั้นคุณก็ชื่นชม และก็นินทาแค่นั้นเนี่ย สรรเสริญกับคำนินทาเป็นของคู่ แต่ผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้นะ ผมต้องการพูดอะไรบางอย่าง ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะฮะ พูดให้คนมันเห็นตัวเอง นะฮะ ให้คนมันคิดดีและไม่ดีกับผมแล้วมองเห็นจุดนั้น มองเห็นว่าตัวเองอะ รู้สึกยังไงบ้างกับคำพูด ของผม ผมไม่มีการโกหกมดเท็จนะสิ่งที่ผมพูดสเปะสปะสอนธรรมะผมพูดจากหัวใจพูดจากความรู้ แต่พูดไปให้คนจับประเด็นไม่ได้ เพราะว่ามันมี ไอ้พวก คอยอยากคนโง่อยากสอนธรรมะนะอะนะฮะ นั่งเล่าเรื่องของตัวเอง นึกออกไหมฮะ ผมบอกไม่มีอะไรหรอก มึงไม่เห็น ปัญญามันยังถอยไม่สุดนะเว้ย ยังพลิกออกมาไม่ได้ปัญญาของพุทธเจ้าอ่ะไม่ใช่ปัญญาแบบที่เราเรียนรู้กันมานะฮะมันคนละเรื่องอันนี้มันเป็นเรื่องโลก สัญญา ไอ้พวกเนี้ย มันจำ เวลามันกระทบมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คิดดีคิดไม่ดีมันยังไม่รู้เลยยังไม่เห็นตัวเองเลย คิดชั่วคิดเลวอ่ะผมบอกว่าผมจะคิดเร็วก็ได้ เนี่ย เดี๋ยวกำลังจะคิดเร็วไม่มีเหตุปัจจัยเว้ย ทำยังไง คิดแม่งเลย นะกูอยากจะฆ่าคน กูอยากจะฆ่าคนให้ตายหมดโลกนี้ ได้ไหมแบบเนี้ย แต่ข้างใน มันฝืนคำพูดขึ้นมาเฉยๆนะฮะมันยังไม่มีเหตุปัจจัย ฉันจะต้องเป็นคนดีอาจารย์วิทย์จะต้องเป็นคนดีที่สุด ใครกำลังคิดกับกูว่ากูเป็นวิปลาสวะตอนเนี้ยกูพูดแบบเนี้ย กูกำลังเล่นละครให้พวกมึงดู ผมกำลังเป็นคนดีที่สุด ผมอยากจะเป็นคนดี เราต้องคิดดีพูดดีทำดีสิ เราต้องมาบวชเป็นพระ พวกคุณชอบแบบนี้ใช่ไหม นะฮะ นี่ผมแค่บทแสดงนะฮะ เวลาลูกศิษย์มาผมนี่ขำเก่งเลยนะผมแสดงเยอะกว่านี้ แสดงให้เขาไม่เครียด การสอนธรรมะผมไม่มีเครียดนะฮะ รู้ไปเรื่อยๆเห็นตัวเองไปเรื่อยๆขำไปด้วยฮาไปด้วย นะครับ แต่อยู่ในกรอบเขตของสมมุตินะฮะ ไม่ใช่ฮาแบบบ้าๆบอๆฮาแบบมีสาระของผมนะ ฮาด้วยความปฏิเสธไม่ได้ไง ผมจะชี้เห็นว่า เวลาคุณหัวเราะนะ คุณเสแสร้งหรือว่ามันเป็นธรรมชาติของคุณ เพราะอะไรคุณจึงหัวเราะ ได้ยินอาจารย์พูดมันขำเอ้ามันก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์ ที่สำคัญน่ะเห็นตัวเองไหม ไอ้รู้เนี่ยมันรู้ตัวของมันอยู่แล้วนะคนยังไม่ตายนะ เพราะพวกคุณน่ะมันอยากจะรู้มันถึงไปปฏิบัติพวกมึงไปเอาปฏิบัติเอาอะไร กายกับใจมันก็อยู่กับมึงสติปัฏฐานสี่ก็อยู่กับมึง มีแล้วมึงไปปฏิบัติไปกระทำนู่นกระทำนี่ขึ้นมามึงได้อะไร ปฏิบัติเพื่อจะเอา มันไม่มีอะไรได้อะไรเสียหรอก นะ ปฏิบัติเอาอะไร เชื่อไปได้ไงว่าทำอย่างนี้แล้วจะได้อย่างนี้ ปะโถ คำว่าปรุงแต่งเนี่ยกิเลสมันไม่เลือกหน้าหรอกมันปรุงสารพัดนั่นแหละ ปรุงความคิดดีบ้างคิดไม่ดีบ้างพวกมึงไม่เห็นมันพวกมึงก็ไม่เป็นอิสระหลุดพ้นออกจากมันได้ ของจริงเลยมองเป็นวิปลาส ของไม่จริงก็หลงกัน ไปกลายเป็นธรรมะ <laughs> มันมองไม่เห็นตัวเองไง ธรรมะผมมันไม่ได้ไปทำอะไรเพื่อจะได้อะไรนะฮะ มันชี้เห็นแต่ละขณะขณะขณะ สติ เกิดและดับทุกขณะจิต แต่พวกคุณไปไล่ตามไปปรุงต่อ ก็เลยไม่เข้าใจ สิ่งที่ผมพูดมองไม่เห็นตัวเองมันสงบไม่พอ สติไม่พอสมาธิไม่พอเพราะมันปรุงต่อปรุงเพื่อจะเอา อะไรก็ไม่รู้ นะฮะไม่เห็นว่า ว่ะจริงๆแล้วอาจารย์นั่งอยู่ตรงนั้นนะไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์นี่หว่า อาจารย์กำลังชี้ลงที่ใจของเรา เรากำลังคิดเรากำลังปรุงแต่งทั้งนั้น อาจารย์หยิบนู่นหยิบนี่มาสื่อเป็นภาษา สร้างโวหารยกคำพูดขึ้นมาอย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อจะให้เราสงบให้เรามีสติตั้งมั่นอยู่กับตัวเอง มีสมาธิ สัมปชัญญะในการรับฟังไม่ได้ปรุงแต่งตามคำพูดของอาจารย์แล้วก็อยากได้แล้วก็หมั่นไส้บางทีก็ถูกใจ ไม่ใช่อย่างนั้น ให้เห็น ขันตัวเองว่ามันหัวเราะมันพอใจมันไม่พอใจ นะฮะ ธรรมะผมไม่มีรูปแบบการปฏิบัตินะฮะ นั่นแหละความรู้ผู้ตื่นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยจะเอาอะไรมาเครียด คุณเครียดเพราะคุณ สับสนเอง ผมพูดชัดเจนอยู่แล้ว นะฮะ มันเมื่อก่อนผมก็มืดบอดมาผมบอกเลย ผมมืดบอดมาตลอดนั่นแหละ นะครับ เพราะความไม่รู้ไงมันจึงยึดมั่นถือมั่น พอมันรู้แล้วมันพลิกออกมาแล้วโอ้โหมันถึงตาสว่างเนี่ย พอมันหลุดพ้น บรรลุถึงคุณธรรมมันสูงสุดถึงรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราผ่านมาเนี่ย โหแล้วคนมันจะมารู้ตรงนี้ได้ยังไง ในเมื่อโลกธรรมแปดมันครอบหัวอยู่ครอบกระบาลอยู่มันจะอิสระหลุดพ้นได้ไงวะ อิพ้นจากกฎไตรลักษณ์นี้ได้ไง นะฮะ พอผมพลิกออกมาตรงนั้น ผมถึงรู้ว่าผมจบภพชาติไง ผมถึงรู้ว่าโอ้สิ่งที่เราค้นหามาทั้งหมดเนี่ย ที่เราตามหามันไม่ใช่ เราตามหาสิ่งที่มันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เราแสวงหา ทุกสิ่งทุกอย่างทางโลกก็บีบคั้นเราก็อยากจะหนีจากโลกแล้วจะหนีไปไหน นะฮะเราถูกกรงขัง ของวัฏฏะสงสารเนี่ยมันครอบหมดครอบแก้วตรงเนี้ย นะฮะ มันกดดันเรามันบังคับเราเราจะหลุดพ้นจากกองทุกข์นี้ได้ยังไง สัญญาสังขารที่มันบีบคั้นเราอยู่เนี่ย บีบคั้นว่ามีเราอยู่ในนั้นน่ะ นี่แหละ วันที่ผมสำเร็จทำผมพลิกออกมาผมยังตาสว่างทุกอย่างมันหลุดออกไปหมดเลย ความเชื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างผมยังตาสว่างถึงมองเห็นความอัศจรรย์ใจถึงได้รู้ว่า เนี่ยสิ่งที่พระเจ้าท่านทรงค้นพบความอัศจรรย์ตรงนั้น วันที่ท่านบรรลุธรรม ก่อนที่ท่านจะตรัสรู้ธรรม ท่านถึงรู้ว่าโอ้โหหลงมาตลอดแม้แต่ตัวเองก็หลงออกจากวังแล้วคนบนโลกนี้ก็หลงมาหมด แค่คำพูดของเราเนี่ยไปพูด อย่างเงี้ย คนมันไม่สามารถที่จะรู้เรื่องหรอก เขาก็หาว่าบ้า คนบ้าวิปลาส เป็นไป นั่นแหละฮะ แต่ข้างในมันยิ้มมันยิ้มเยาะเย้ยกับคนเขาเหล่านั้น เขายังไม่เห็นตัวเขาเองอย่างชัดเจน นะฮะเขายังไม่ทำลายความมืดบอดความหลงของเขาเขายังตาไม่สว่าง คนที่ตาสว่างแล้วเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าอาจารย์วิทย์ของจริง แล้วท่านก็สูงสุด ท่านกำลังสื่ออะไรบางอย่าง ให้โลกที่วิปลาสเนี่ยที่คนมันวิปลาสอยู่ในโลกแห่งความวิปลาสเนี่ย มันได้รู้ว่ามันกำลังหลงอยู่ หลงเวียนว่ายตายเกิดหลงเวียนวนอยู่กับสิ่งที่เกิดดับกับไตรลักษณ์ หาวิธี ที่จะเป็นคนดีที่จะหลุดพ้น จึงพยายามที่จะสร้างตัวตน ให้ดี ยึดเอาความดี ความดีความชั่วเนี่ยมันอยู่ในตัวเราหมดครับ มันไม่ต้องมันสร้างตามเหตุปัจจัยนะฮะ นะครับ เราถูกหลอกให้ไปสร้างบารมีนู่นบารมีนี่เพื่อจะไปเกิดต่อเพื่อจะรับ ไปชาติหน้านู่นนี่นั่น ชาตินี้ก็ยังเอาตัวไม่รอดเลย นะครับ คุณต้องทำลายในชาตินี้พุทธเจ้าตรัสไว้7 วัน 7 เดือน 7 ปี เพราะฉะนั้น คนที่มาปลดล็อกอาจารย์วิทย์อาจารย์วิทย์ถึงชี้เรื่องข้างในไง เป็นหมอรักษา นะครับอาจารย์พูดไปอย่างเงี้ย เพราะ มันพูดไปเยอะมันเป็นสัญญานะ ธรรมะ ก็พูดแบบเนี้ย พูดวกไปวนมาวกไปวนมาเพื่อมาให้คุณ คิดยาว คิดเยอะให้คุณมีสติ ฟังเอ๊ะทำไมอาจารย์วิทย์ถึงพูด เหมือนพูดอะไร เหมือนเข้าใจยากจัง มันเข้าใจไม่ยากหรอก ผมไม่ได้พูดให้เข้าใจ ผมที่พูดให้คุณเห็นตัวเองไง เห็นความสงสัย เห็นความเข้าใจ นั่นแหละ นะครับ ไม่ใช่มาชื่นชมหรือรังเกียจ นะ รูปลักษณ์ของผมเนี่ยใครจะมาชื่นชมมานั่งสอนธรรมะอ่ะ แล้วก็ยกตัวเองขี้โม้ขี้คุยขนาดเนี้ย แถมยังแต่งกายแบบเนี้ย มันไม่ใช่ภาษาบาลีหรือไอ้ใส่ผ้าเหลืองพูดมันก็เลยดูไม่เหมาะไม่แหมะกันไงฮะ แล้วเรื่องอะไรผมจะไปอยู่ในแบบนั้นนะไปกดดันตัวเองทำไมผมอิสระแล้ว ผมก็ใช้ชีวิตปกติ พวกคุณน่ะหลงอะไรอยู่หลงแบกอะไรไปอยู่หลงยึดถืออะไรอยู่ต้องมองเข้าไปที่ตัวเองนะให้เห็นนะ ผมจะบอกมันอยู่กับคุณหมดแหละโภกียธรรม37ประการ พุทธะก็อยู่กับคุณ ลึกสุด มโนวิญญาณก็อยู่กับคุณคุณต้องทำลายตัวนี้ตัวที่มันขวางกั้น ความขวางกั้นอะไรความขวางกั้นปัญญาคุณตัวนี้ต้องจัดการด้วยสัมมาสติและสัมมาสมาธิด้วยความตั้งมั่น สยบมันไว้ก่อน ในขณะตื่นอย่างเงี้ย แล้วเติมปัญญาพุทธะลงไป ไม่ใช่ไปนั่งหลับตาสงบนะ แบบนั้นน่ะทำให้มันมีกำลัง ทำให้มันได้พักฟื้นสาบมันไว้สะกดไว้เดี๋ยวมันออกมาอาละวาดหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้น สติสัมปชัญญะตั้งมั่นอยู่กับตัวเองเขาเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ยืนเดินนอนนั่ง นะครับแล้วก็ปล่อยมโนกรรมหรือมโนวิญญาณให้มันทำงานอย่างอิสระ เพื่อจะ เห็นแจ้งด้วยปัญญา นะครับ ตรงนี้ตัวปัญญาตัวนี้มันจะ ต่อมาจากสัมมาสติสัมมาสมาธิมันจะเติมลงไปกำลังของมรรค นะฮะ นั่นแหละครับ กำลังของมรรคสามัคคี กำลังของพละ แล้วก็อินทรีย์เพียร นะฮะ เพียรอย่าไหลตามอารมณ์อย่าไหลตามความคิด เพียงจนเป็นอุเบกขา นะครับเกิดองค์ธรรมปรากฏขึ้นมา เขาเรียกว่าหลักที่เราจะต่อสู้กับเจ้ามโนวิญญาณตัวนี้ได้ มโนกรรมตัวนี้ได้มันควบคุมเรามาตั้งนาน ถ้าเราไม่เพียร มีอินทรีย์มีพละ เป็นกำลังมีอินทรีย์ไม่เพียรในมรรค อยู่ในองค์มรรคอะพวกนี้มันอยู่ในองค์มรรคหมดอะ พวก อะไรนะ พรหมวิหารสี่สติปัฏฐานสี่ อินทรีย์ห้าพละห้าสัมโพชฌงค์เจ็ด มันอยู่ในองค์มรรคหมดเลย สังโยชน์อยู่ในมรรคหมดเลยนะฮะ อยู่ในองค์มรรคนั่นแหละมันเป็นตัวละเอียด มรรคแปดตัวนั่นแหละมันห่อหุ้มสิ่งเหล่านี้ไว้ถ้าคุณเดินในเส้นทางของมรรคนะสิ่งเหล่านี้มันจะปรากฏขึ้นมา ถ้ายังไม่ปรากฏก็ต้องฟังอาจารย์อธิบาย อาจารย์จะชี้ให้รู้ว่ามันปรากฏขึ้นมายังไงมันอยู่ในนั้นหมดเลย นะครับเพียรอยู่ในนั้นมันจะเป็นกำลังหนุน เพื่ออะไรเมื่อคุณเกิดองค์ธรรม ที่มันเป็นอุเบกขาเมื่อไหร่ คุณจะเข้าถึงอริยสัจ ตรัสรู้ธรรมของตัวเอง ก็คือการเข้าสู่การบรรลุแล้วก็เกิดขบวนการทวนขัน การบรรลุครั้งแรกเขาเรียกว่า โสดาปัตติมรรค เอ้ยไม่ใช่อนาค ไอ้พระอรหัตตมรรคทำภาษาธรรมนะ หลังจากการทวนขันนะ เพื่อทำลายเชื้อแห่งมโนนะมโนกรรมนะฮะเก็บกวาดเสกซากมัน ทวนขันไปจนถึงที่สุด นะครับแล้วก็เดินตามเส้นทางมรรคเนี่ยจะเป็นตัวขัดเกลา นะครับมันก็จะทำให้เรากลายเป็นอรหัตผล ผลก็จากมรรคก็เป็นผลบริบูรณ์ หมด มานั่งหัวเราะ การพิจารณาธรรมมันจะหมดไป การพิจารณาการคือการทวนขันแต่มันทำของมันเองนะฮะมันต้องเข้าสู่โลกุตระก่อนนะครับ ถ้ายังโลกียะมันเป็นสัญญากระทำหมดเลยมันข้ามตัวสัญญาสังขารไม่ได้ วิญญาณไม่ได้ มโนวิญญาณไม่ได้มันต้องทำลายตัวมโนวิญญาณนี้ก่อนต้องหลุดออกจากตัวนี้ก่อนถึงจะเป็นอรหัตตมรรค นะครับหลังจากทำลายตัวมโนวิญญาณตัวนี้ได้ นะฮะมันพ้นเป็นโลกุตระแล้วทีนี้มันถึงจะเป็นอรหัตผล เข้าสู่กระบวนการทวนขันเปลี่ยนโลกเปลี่ยนจากโลกของความหลงกลายเป็น โลกของคนไม่หลงแล้ว ของโลกิยะกลายเป็นโลกของโลกุตระ นะครับ นี่ไงมันต้องพลิกด้านธรรมะของพุทธเจ้ามันต้องหลุดโพ่งออกมาเกิดความสว่างไสวพลิกมาอีกด้านหนึ่ง ที่จริงคุณไม่ได้ปฏิบัติอะไรแต่มันเป็นการพลิกฉับพลันออกมาอีกด้านหนึ่งแค่นั้นเองและการจะพลิกแบบนี้เนี่ยมันคาดไม่ถึงไงเพราะคนมันติดอยู่ในฝั่งสัญญาสังขาร วิญญาณหมดเลยอะ มโนมันครอบหมดเลยอะทางฝั่งตรงนี้ถ้าพลิกออกมาจากมโนเนี่ยมันหลุดพ้นออกมาจากเป็นโลกุตระมันถึงเป็นการสลับขั้วไง ผมนึกบอกว่าปฏิบัติอะไรก็อยู่ในโลกียะหมดเลยคุณจะทำอะไรอ่ะมันพลิกออกมาไม่ได้หรอก มันติดข้องอยู่ในนั้นน่ะ การที่จะพลิกจิตสู่โลกุตระน่ะ ผมนึกบอกว่า ก็ตอนที่ผมมีสติผมฝึกอยู่นะผมก็เห็นการเกิดดับหมดแหละ แต่ผมก็พ้นจาก ความเป็นตัวตนไม่ได้ไง มันยังไม่เห็นความหลงของตัวเองไง ถ้าเราเห็นความหลงเมื่อไหร่เนี่ยมันถึงจะพลิกมาอีกด้านนึงมารู้มาเป็นก็มันหลงอยู่มันเป็นอวิชชาอยู่พอมันพลิกออกมาอีกด้านนึงมันถึงเป็น วิชาแล้ว มันถึงรู้ว่าตัวเองหลงก่อนถ้ายังไม่รู้ว่าตัวเองหลงแล้วไม่มีทางหรอกผมจะบอก ธรรมะน่ะ มันต้องเห็นก่อนว่า เห็นตัวมโน เห็นแล้วก็ มันติดอยู่ตรงนั้นแหละผมบอกเลย มันไม่มีเราไม่มีเขาหรอกไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขามันติดข้องอยู่ตรงนั้นน่ะมันพลิกออกมาไม่ได้นะฮะ การจะพลิกมันขนาด อาศัยปัญญาขนาดจิตเดียวเท่านั้นเองนะฮะ มันไม่ใช่ใช้สัญญามากมายนะถ้าสองจิตสามจิตมันจะเป็นสัญญาทั้งหมดเลยเป็นกระบวนการปรุงแต่งมโนมันจะเข้ามาฮุบทันที ในขณะที่การทำงานของสัญญาสังขารวิญญาณและก็มโนวิญญาณที่มันจะประชุมเพลิงขึ้นพร้อมกันนะฮะ นั่นแหละในขณะที่เราสติเราตั้งมั่นเราเกิดปั้งขณะจิตเดียวนั่นแหละ มันถึงจะเกิดความสว่างหลุดออกจากอาสวะตรงนั้นเหมือนองคุลิมานน่ะ เหมือนพายะ นะครับ เหมือนสารีบุตร พระพุทธเจ้าสอนมาไม่รู้เท่าไหร่เอาสัญญาตามหมดเลยพุทธเจ้าพูดกับหลานสารีบุตร เมื่อเธอไม่พอใจเราเธอจงไม่พอใจความคิดด้วยของเธอด้วยในขณะนั้นสารีบุตรกำลังเงยหูฟังอย่างตั้งมั่นอยู่นะไม่ได้คิดตาม นะครับแล้ว คำเดียวเท่านั้นเนี่ย ขนาดจิตเดียวก่อนที่มันจะประชุมเพลิงอ่ะ สารีบุตร ปัญญาเกิดที่ตรงนั้นมันเบ่งปังเลยอ่ะ เกิดความสว่างไสวก้มกราบพุทธเจ้าเลยฮะ แค่นั้นเอง โอเคไหมฮะ คลิปนี้ส่งท้ายด้วยสารีบุตร เบอร์โทรของอาจารย์วิทย์ก็ 0983418644 อ.อิสระหรืออาจารย์วิทย์ สอนให้จบไม่ได้สอนให้จำถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้เห็นตัวเองอะ แล้วก็เบอร์โทรของคุณบัวก็ 0927689674 นะฮะติดต่อทางไลน์ ใครอยากสนับสนุนสถานธรรมทำบุญได้เลยคุณทำถูกทาง นะฮะ สถานที่ผมจะช่วยสอนธรรมะเนี่ยมันจะเป็นสถานที่ที่คนนั่งฟังธรรมะได้หลากหลาย นะครับ ได้ความรู้ถูก มันจะติด ฝังไว้ในสัญญาคุณฝังไว้ตัวมโนเนี่ย ความรู้ที่มันไม่เคยได้ยินได้ฟังมานะฮะ ที่เป็นแก่นธรรมมันจะฝังไว้มัน ผมบอกไว้เมื่อไหร่มโนตัวนั้นมันยอมคุณจะพ้นจากบ่วงกรรมทั้งสาม สัตว์เดรัจฉาน นรกภูมิเปรตวิสัย คุณหนีจากมนุษย์ไม่ได้หรอก นะครับ นี่หลักธรรม ผมมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของธรรมะ ผมสามารถพูดธรรมะคนเปิดคลิปฟังแล้วก็หลุดพ้นได้เลยเดี๋ยวผมจะเอาคลิปของผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กรุงเทพ เธอฟังผมมา แล้วเธอจบ นะฮะเธอไม่เห็นรู้อะไรเยอะ เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเธอแทบจะไม่รู้เหมือนเขาเลยแต่เธอฟังผม แค่นั้นแหละ หลุดเลย ยึดอะไรไม่ได้เลยภายในเนี่ยผ่านไปแล้วก็ผ่านมา นี่ไงฮะเดี๋ยว โทรศัพท์คุยกับผมเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวผมจะ คลิปเสียงให้ดู ผมไม่ได้ขี้คุยหรอกแต่ผมขี้โม้กูนี่แม่งโคตรขี้โม้ พวกมึงอย่าตามกูคนที่รังเกียจกูว่ากูขี้โม้ไม่ต้องมาฟังกู เอาคนที่มีปัญญาที่ต้องการจบภพชาติเท่านั้นมาฟังโอเคครับสาธุครับสวัสดีครับ